ครับสวัสดีครับ FC ทุกคน ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งโค้งสุดท้ายนำพ่อวิชัยเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ยมื้อนี้ฝนบรรยากาศครับ FC ฟ้ามืดฟ้าครึ้มอยู่ย้านฝนตกอยู่ ครับพอดีว่าพ่อวิชัยเนาะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับ FC
มัน2,000กว่า
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
บ่ถือเคาะเจ้าหลวงพ่อไปนี่เนาะ 200 200เบิ่งเนาะ
อืม
ครับ
เอาโค้งสุดท้ายเด้อพ่อเป็นไง
เอาโค้งสุดท้ายได้มาเอาแนวทาง
เออ
เอา
เออ
คนสุดท้ายก็
เน้น
เออ
พ่อพี่ชัยฟันธงโค้งสุดท้าย
เน้นละ
เออ
เน้นล่างเน้นล่างรถ
มันให้ไปเลย เอาล่างอย่างเดียววะ
โอ้ยมันมักล่างเด้
ครับผมเอาล่างไปเลย จัดไปเลย
ตัวล่างเนี่ยเนาะ
ครับผม
เอา4 7 4 9นี่เท่านี้3ตัว
ลางเนาะ
ล่าง
47 49 14
บนเนี่ยพ่อวันนี้
บนนี่ เอาตัวบนนี่เอาตัว50
บนคือ
50นี่ตัวนั้นมันจะเป็น90เท่านี้
50 90
บนว่าจะเป็นล่างบ่เป็นตัวนี้อยู่บน
อืม
เป็นบนอย่างเดียวก็ 950 90เอา
เป็นบน
คุยกันว่ามันคือว่าสิมาล่างกัน
เอาเจ้าตะกี้ว่าตัวนี้มันสิอยู่ล่างมันบ่อยู่
ครับผม
ตามเฮามาเสียงมาว่านี่มึง
โอ้บัดนี้สิขึ้นมาบนอย่างเดียว
มันเป็นบนตัวนี้
เป็น
แต่ว่าล่างนี่
ครับ
ตัวล่างนี่ซุ่มนี่
49มา
อืม
เลขมีศูนย์แน่ๆแต่ว่าตัวนี้มันต้องมาอยู่บน
โอ้แล้ว
50 90เป็นบน
เออ
ตัวหนักตัว50
ตัวนักคือ50
ตัวหนักตัว50
วงกลมนั่นเป็นหยังกว่า
บ่วงละ
วิ่งเนี่ยพ่อวิ่ง
นักตัว 50 นี่เนาะ
สิวิ่งตัวใดบ่มีตัววิ่งดอก
เอาวันนี้พ่อพี่ชัยวิ่งตัวใด
อันวิ่งก็วิ่งล่างสี่
วิ่งล่างซี่
วิ่งล่างสี่
ล่างวิ่งสี่
เอาเขียน วิ่งล่างสี่
ก็นี่เด้เขียนไว้ให้
บ่วิ่งเอาตัว
ล่าง
ว่าวิ่งตัววิ่งตัววิ่งตัวเดียว
เดียวพ่อ อืมอืม
โอ้เอาวันนี้จะมาวิ่งสี่เห็นบ่
ล่างนี่
ล่าง
บ่เป็นบน
บ่เป็นบนถ้าบนเนี่ยวิ่งห้า
มันเป็น
วิ่งห้าคือศูนย์
มันว่าบนก็สร้างหนังสือแต่ว่าเฮามาคิด มาเสี่ยงแล้ว
มาคำนวณเบิ่งแล้ว
ตัวนี้ มันเป็นบน
ครับ
อืม
ตัวนี้มันเป็นล่าง
ครับผม
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี้ พอๆกันดิสิหนักตัวเล็กก็บ่กล้าหนัก
โอ้มันมา
อืม
มันคือมันหนึ่งหั่นของมัน07 0มันมี07 06 มัน04บ่มัน
อืม
เขาก็จับมาตัวเดียว07มันก็ออก06
อืมบัดนี้
ปันเขาจะจับปั๊บตัวนี้ตัว4 7มันสิออกตัว49องสิดิ อันนี้มันเสียเปรียบมันเด่น
<laughs> มันนี่ได้เอาเบิดเดินบ่
แล้วตัว 50เนี่ยมันจะออก90สิก็ได้ดิ
เออเออ
อืม
50มาสิมา90
เนี่ยมันเป็นสันดิก็สิว่าสัน
อืม
เป็นสันดิ วิ่งตัวนี้ซะเนาะ
เออเอาวิ่ง
วิ่งบ่ล่ะ
เออวิ่งกันละ
เอา4ตัวเดียวเนาะ
สี่ตัวเดียว
โอ้
อืม
ล่างวิ่งสี่
ตัวนี้วิ่ง
บนวิ่งยังพ่อ
0
วิ่งศูนย์
บนวิ่งศูนย์
โอ้ล่างบนวิ่ง
อืม
โอ้
อ๋อ
ด่างวิ่ง
แต่ว่าเรื่องที่ผิดบ่หรอก
บน รอบนี้ติ
ถ้าพ่อซื้อไว้แล้วแม่นบ่
ซื้อแล้ว
อันพ่อนักตัวใดครับนี่
นักตัว50แล้วซื้อตัว 50
นักตัว 50อันได้จักหมื่นเหรอครับนี่
ได้30,000เขาขายเขาให้ซ้ำนี้เลย
นักนักตัวนี้เนาะตัว 50นี่เนาะ
โอ้นัก โอ้ 50ได้30,000เนาะ
อืม
ตัว50 ได้30,000เขาให้เท่านั้น
นอกนั้น นอกนั้นนอกนั้นเอาคือกันเบิดเลยบ่
นั่นซุ่มนั่นเอาตัวละหมื่น
ครับผม
ตัว มันเราเต็มไปวันไม่ได้แจกวะ <laughs> นี่มาพ่อเอาแล้ว
อืม
เก็บไว้น้ำไม่เงี้ยงอีก
ล่างวิ่งสี่บนวิ่งศูนย์
เอาครับท่านผู้ชมไหนเดี๋ยวเราปอกมันกิ่งไปทางไหน
พี่ คิดยากอยู่นะเด็ก
โอ้วันนี้มันใจ
แต่ว่าเลขบนนี่ขาดหาดิ
ครับเรียกบนนี่
แต่ว่าโอเลขล่างขาดหาดิตัว
คาดหา
โอ้ล่างขาดหา
นี้เลย
อืม
หันว่าพยายามมีหาจะไปซื้อใส่ดิ
อืม
คือวางแต่เนาะบัด
มันบ่มีหาล่างดิ
บ่มีหาล่างแต่ว่าบนนี่มาโยนบ่
บ่ บนมาแท้ บ่เก้า บ่เก้าก็หา ติดศูนย์
อืม
ครับผม
ก็มี50กับ90
เจ้า05ก็ยังบ่เด่นกันนะเป็นตัว50
ตัวตรงเลยบ่พ่อนี่เรื่องนี้
ตัวตรงเลยตัว50
ครับผม
อืม
ว่าจะซื้อ750คือ350เนาะตัว3
อืม
ตัว50นี่บ่กลับเลยบ่
บ่ แบบ07มันหุ่นน่ะ
โอ้เอาตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
07มันหุ่นนะเสียดายเนาะจำเนาะ
บน50 90บ่ต้องกลับตรงๆเลย
หลวงพ่อเดชไป ก็สี่จะมา200
โอ้ยงวดนั้นเพิ่นนั่งปูซื้อ400ใบ
แล้วก็เลยบอก
โอเค
ครับผมสิเอาแคปหน้าจอมึงนะครับเด้อ
เอา ไปเข้าตัว จบ
เลขพ่อวิชัยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อาจารย์
นี่เลขพ่อวิชัยเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย วิ่งพ่อเราให้วิ่ง4บนโอล่าง
ล่างดิสิ
ครับบนนี้วิ่งศูนย์เนาะพ่อเนาะ ครับก็มี50 90
ล่างก็47 49 14ครับ FC
บ่ถือเรียกสองงวดเลยหลวงพ่อ จับถือ ดีเลขแต่ว่าผิดทีละตัวทีละตัว ซื้อ07ออก06ซื้อ06ออก09 ไป
ที่แรกเป็นตัวใดครับ
บ่มากผมบ่มาก
ครับ FC สนามนี้ ฟิวนี่ FC คือจะเคยเห็นเนาะครับเนาะอยู่ไส <laughs> วัดใด พอดีโชคดีพ่อวิชัยอยู่นี่เนาะครับเนาะ <laughs> ก็เลยถือโอกาสเลย นะครับเอาพ่อแต้มกับสิพามาสรุปเบิ่งเนาะเรียกพ่อวิชัยนะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันครับ FC โค้งสุดท้ายแล้ว นะครับเนาะมืออื่นนี่ก็แม่นมือเลขออกแล้ว ครับเลขล่างพอเราให้วิ่ง 4นะครับ FC จับคู่ก็มี4 7 4 9 1 4เนาะครับเนาะ ส่วนเลขบนเนี่ยพอเราให้วิ่งวิ่ง0นะครับ เราเน้นหา0กับ90นะครับมีเลขสองหาง แต่พอเราเน้นหา0ไม่ต้องกลับมาทันครับ FC เอาเพิ่งไม่เป็น แนวทางเนาะครับ FC เนาะพอแต้มกับบรูคือกันว่าเลขจะออกตัวใด ครับฉะนั้นแล้ว FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ FC เนาะ ครับพ่อวิชัย นะครับพ่อวิชัยเลขเล่ากับเลขวิ่งเลขนั้นเล่าก็ เก่งอยู่ครับตามพ่อแต้มเคยติดตามเรามานะครับเนาะเลขจับคู่ลงเทือก็ บ่ค่อยเข้านะครับบอกกันซื่อๆบอกกันตรงๆเลย ครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่พ่อเราเก่งอยู่ นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ FC มักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ เอา คันมักคันชอบคันเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มไว้นะครับเด้อ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีนะครับเนาะ ครับวันที่1มิถุนายนถูกหวยรวยเงินกัน นะครับถูกรางวัลที่1กันนะครับเด้อ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ โอ้เบิ่งฟ้าเด้อ FC สีฟ้า ยันฝนตกอยู่ ครับเนาะ ครับสุดท้ายมีเพียงนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ